โศกนาฏกรรมของเที่ยวบินที่ 19 ไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่เป็นเพียงการเริ่มต้นของยุคใหม่ แห่งความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หากการหายไปของเรือยังพอมีทฤษฎีทางธรรมชาติมารองรับได้บ้าง แต่การที่เครื่องบินสมัยใหม่จะอันตรธานหายไปจากฟากฟ้าในชั่วพริบตานั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายความเข้าใจอย่างยิ่ง วันที่ 28 ธันวาคม 1948 เครื่องบินโดยสาร Douglas DC-3 เที่ยวบิน NC 16002 พร้อมผู้โดยสารและลูกเรือ 32 ชีวิต เดินทางจากซานฮวน เปอร์โตริโก มุ่งหน้าสู่ไมอามี ฟลอริดา การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่นตลอดเส้นทาง จนกระทั่งเครื่องบินอยู่ห่างจากจุดหมายปลายทางเพียง 80 กิโลเมตร กัปตันโรเบิร์ต ลินควิสต์ได้ติดต่อมายังหอบังคับการบินไมอามี เสียงวิทยุ หอบังคับการไมอามี นี่คือ NC 16002 เรากำลังเข้าใกล้สนามบิน มองเห็นแสงไฟของเมืองไมอามีแล้ว ทุกอย่างปกติกำลังรอคำแนะนำเพื่อลงจอด นั่นคือการติดต่อครั้งสุดท้าย ไม่มีสัญญาณขอความช่วยเหลือ ไม่มีรายงานความผิดปกติใด ๆ เครื่องบินที่อยู่ห่างจากรันเวย์เพียงไม่กี่นาที กลับหายไปจากจอเรดาร์และหายไปจากท้องฟ้าตลอดกาล การค้นหาครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์เริ่มต้นขึ้น แต่ก็เช่นเคย ไม่พบแม้แต่เงาของซากเครื่องบินหรือผู้รอดชีวิต 15 ปีต่อมาในปี 1963 ปริศนาบนฟากฟ้าก็กลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง เมื่อเครื่องบินบรรทุกน้ำมันของกองทัพอากาศสหรัฐ KC 135 Stratotankers จำนวน2ลำ หายไประหว่างปฏิบัติภารกิจใกล้กับเบอร์มิวดา แม้ในครั้งนี้จะมีการพบซากชิ้นส่วนกระจัดกระจายในทะเล แต่ทฤษฎีที่ว่าเครื่องบินทั้งสองลำชนกันเองกลางอากาศก็ยังมีข้อกังขา เนื่องจากซากที่พบนั้นอยู่ห่างกันถึง 260 กิโลเมตร ซึ่งเป็นระยะที่ไกลเกินกว่าจะเป็นการชนกันธรรมดา นักบินบางคนที่รอดชีวิตจากประสบการณ์เฉียดตายในสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ได้เล่าถึงปรากฏการณ์ประหลาดที่เรียกว่าหมอกอิเล็กทรอนิกส์ Electronic Fog บรูซ เกอร์นอน นักบินผู้มีประสบการณ์ ได้อ้างว่าเขาเคยบินเข้าไปในกลุ่มเมฆรูปทรงอุโมงค์ที่หมุนวนอย่างรวดเร็ว ภายในอุโมงค์นั้น เครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดของเขาหยุดทำงาน เข็มทิศหมุนติ้ว และเขารู้สึกเหมือนถูกแรงบางอย่างดึงไปข้างหน้า เมื่อเขาหลุดออกมาได้ เขาก็พบว่าเขาเดินทางเป็นระยะทางกว่า 160 กิโลเมตร ในเวลาเพียง 3 นาที ซึ่งเป็นความเร็วที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเครื่องบินของเขา มันคืออะไรกันแน่ ช่องโหว่ของเวลา ประตูมิติ หรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางสภาพอากาศที่เรายังไม่รู้จัก ไม่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร ท้องฟ้าเหนือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดายังคงเป็นดินแดนต้องห้าม ที่เต็มไปด้วยความเงียบงันอันน่าสะพรึงกลัว